กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับแฟนช่องนะพี่น้องเนาะ พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ ก็ออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับแนวทางลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง สองนะครับ ห้าห้า นะครับ สองห้าห้าสี่แปดศูนย์นะครับ เลขบนออกสี่แปดศูนย์นะครับ เลขล่างออกห้าห้า เอ้ยออกอันห้าสี่พี่น้องประธานตรวจ นะครับออกห้าสี่เด้อ นะครับ ออกห้าสี่ นะครับ ถ้ามาเบิ่งกันพี่น้องแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มีไผเข้าไผหลุดพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันก่อนเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันพี่น้องแนวทางไผเข้าไผหลุดเนาะนะครับเดี๋ยวมาใส่วันที่ตามต่อกันสักก่อนพี่น้องนะครับ วันที่สิบเก้าได้พี่น้องได้วันพุธที่สิบเก้าได้อพวกนี้บัดนี้ออก พุธที่สิบเก้าพี่น้องใส่สิบเก้าไปเลย สิบเก้า นะครับ ทับสาม นะครับ ทับหกแปดนะครับ สิบเก้าทับสามทับหกแปดพี่น้องนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา นะครับ พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างนะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง เจ็ด เก้า นะครับ เจ็ดกับเก้าเด้อ เจ็ดกับเก้าพี่น้องนะครับลองเบิ่ง ลองสู่ พี่น้องอย่าท้อ นะครับ พ่อใจดีสู้คือสู้กับพ่อใจดีเด้อ อย่าท้อพี่น้องอย่าท้อนะครับบอกว่าอย่าท้อ นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดใดพี่น้อง นะครับมาเบิ่งย้อนหลังพ่อใจดีพี่น้อง นะครับของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ ของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเด้อ ของประจำงวดวันที่สิบเจ็ดคือเมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องจับคู่บ่เข้าพี่น้องแต่วิ่งสี่เข่าพี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพี่น้องสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดสี่แปดพี่น้อง เสียดายสี่แปดไปออกเป็นตัวหน้าสามตัวพี่น้อง เสียดาย นะครับจับคู่รุนบนเป็นยังพี่น้องวิ่งสี่เข่า นะครับเนาะ ขอให้พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใจดีได้พี่น้องนะอ่ะมาเบิ่งพ่อใจดีจับคู่กันพี่น้องนะครับ มาเบิ่งพ่อใจดีจับคู่นะพี่น้องเนาะนะครับว่าได้ตัวใดพี่น้อง ถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับจับคู่นะครับเนาะ จับคู่นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองพี่น้อง เจ็ด สามพี่น้อง เจ็ด หกพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางพ่อใจดีนะครับผมจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกระพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้ บ่มีผู้ใดสามารถรับรู้ได้ว่าแนวทางสิมาตัวนั้นตัวนี้โดยแท้จริงมีแต่มีแค่ที่ผู้รู้เท่านั้นคือว่า สูตร กับเลขคำนวณกับเลขสูตรเท่านั้นสิเป็นชี้วัดสิเป็น โต สิเป็นตัวลูก พี่น้องว่าออกตัวนี้ออกตัวนั้นแท้ๆพี่น้องนะครับเนาะ นะครับพ่อใจดีก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะครับมักกะจัดขัดกระพาน แนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องเด้อ พ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทางตามสูตรตามตำราพ่อใจดีเรียนมานะครับเขาหรือหลุดก็อยู่ตามนั้นพี่น้องนะครับแล้วก็พี่น้องก็พิจารณาเอาน้ำนะครับมักละอัดเลยพี่น้องอัดเลยนะครับมักตัวที่พ่อใจดีให้อัดบ่มักกะ แล้วแต่ อยู่กับพี่กับน้องตัดสินใจนะครับอันนี้ให้ ความคิดเห็นนะครับนะ นะครับพ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทาง เพราะว่าเรียนจากสูตรมามันก็ต้องเอาตามสูตรได้ตัวใดก็ต้องลงตัวนั้นพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งชุดที่สอง นะครับพ่อใจดีจับคู่ยังไงเนาะชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองเด้อ เก้า หนึ่ง นะครับ เก้าสอง นะครับ เก้า สาม เก้า หก นี่ครับพี่น้อง นี่คือแนวทางพ่อใจดีพี่น้องมากกระจัดได้พี่น้องได้ขาดกระพันนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดได้นะครับเนาะให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะครับ เป็นเกียรติแนวทาง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งดีๆกับอาจารย์เก่งๆกูรูดังๆนะครับว่าเพิ่นวิ่งหยังให้หยังนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเด้อ นะครับพิจารณาเอานะครับเนาะ นี่คือแนวทางพ่อใจดีเอามานำเสนอพี่เสนอน้อง แคปหน้าจอพ่อใจดีไว้นะพี่น้อง แคปหน้าจอพ่อใจดีไว้ นะครับ เอาไว้เป็นหลักฐานพยานงวดวันที่สิบเก้าวันพุธพี่น้องเข่าหรือหลุด นะครับ แคปหน้าจอแล้วเลยพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีคือเก่าพี่น้องบ่พลาดบ่ผิดหวัง นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดให้กำลังใจกันพี่น้องนะครับเนาะ ให้กำลังใจกันเป็นดีที่สุดพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องนะครับเนาะวันที่สิบเก้า สองทุ่มครึ่งเจอกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ